ที่เจอในรถนะ เรายอมรับว่าเป็นของเราถูกไหมสราวุธน้องรักโอเคนะอ่ะ เรามายืนนี่มา หมดแล้วนะ อาวุธมีไหมไม่มีนะ อาวุธมีไหม ที่เจอในรถนะมันก็ต้องอยู่ในรถเราปฏิเสธของเราก็คนเดียว ฮะ ที่เจอของในรถ
เอาแล้วมันเป็นคนนี่
ก็เขารับว่าของเขาแต่พี่เจอในรถพี่ก็ต้องเอารถไปด้วย เอา รถชื่อเราก็ชื่อเราก็ตามแต่พี่เจอในรถไม่ใช่เจอในตัวคน เข้าใจไหม เรามาด้วยกันเราจะบอกไม่รู้หรือไม่รู้มันอันนั้นมันเป็นเรื่องของเราเข้าใจไหม ของพี่เจอของกลางในรถน้องรัก อ้าวยืนนี่นั่งนี่ไปไปนั่งน้องสราวุธนะครับชื่อนะ
ครับผม
อ่าพฤติการคือที่พี่แจ้งข้อกล่าวหาเราไป นะ
ครับ
แจ้งข้อจำหน่ายยาเสพติดเพราะว่ามันมีจำนวนร้อยสามสิบร้อยเก้าสิบสามเม็ด
ครับ
อ่ะเราไม่มีพฤติการขายอะไรพี่ก็พี่ก็ไม่รู้แต่ว่าพี่เจอน้องไม่ได้ขายไม่อะไรนะ
ครับ
อ่าพี่แจ้งเขาว่าในระหว่างที่พี่ออกตรวจเนี่ยพบรถ น้องจอดอยู่บริเวณทางนะ
ครับ
จึงจะได้ลงไปทำการช่วยเหลือ
ครับ
ในระหว่างที่พูดคุยสอบถามเนี่ย น้องเนี่ย ได้พยายามเดินหลบหนีเจ้าที่ตำรวจไปบริเวณที่หน้ารถเก๋งที่เราจอดอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็เห็นวางสิ่งของลงไปที่บริเวณ ตรงพรมฝั่งนั่งทางด้านซ้ายเนาะ
ครับ
อ่า แล้วเจ้าที่ตำรวจจึงได้ขอตรวจสอบ อ่าขอทำการตรวจสอบให้แสดงความบริสุทธิ์ใจให้ดูนะ อ่าพบว่า พบพฤติการคือเออพบว่า จึงได้สอบถามเรานะว่าคืออะไรน้องตอบน้องรับว่าเป็นอะไรนะ
เป็นของครับเป็น
ไม่ใช่อ่าของผมเองคือข้างในคืออะไร
เป็นยาบ้าครับยาเสพติด
อ่า พอน้องบอกว่าเป็นยาบ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ ขออนุญาตทำการเปิดดูตรวจสอบอีกครั้ง
ครับ
พบว่าเป็นยาบ้าจำนวน มากบรรจุอยู่ในถุง
ครับ
สีน้ำเงิน
ครับ
ซึ่งมี ถุงพลาสติกใส ข้างนอกแล้วก็ยางรัดอยู่นะ
ครับผม
อ่า แล้ว ยาบ้าจริงก็พี่ได้นำตัวน้องมาที่หน่วยบริการตำรวจทางหลวงพระประแดงเพื่อทำการบันทึกจับกุมและทำการตรวจสอบว่ามียาบ้าจำนวนกี่เม็ดเนาะ ในระหว่างที่นำนำอ่านำตัวมาเนี่ย พวกพี่ไม่ได้บังคับขู่เข็ญหรือทำร้ายใดๆนะ
ไม่ไม่ได้บังคับครับไม่ได้ขู่เข็ญไม่ได้ทำลายอะไรทั้งนั้นครับ
อ่า โอเคครับนะ ผลการตรวจสอบยาบ้าเนี่ย มีจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเม็ด อ่าสีส้มนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเม็ดแล้วก็มียาบ้าสีเขียวจำนวนสองเม็ดเนาะ
ครับ
อ่าทำการบันทึกจับกุมแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาไปในเรื่อง จำหน่ายยาเสพติด อ่าให้โทษประเภทที่หนึ่งเมทแอมเฟตามีนโดยมีโดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายนะ
ครับผม
โอเคตามนั้นนะครับ
ครับ
โอเคครับ